โอ้ย ขี่รถมันอยู่กลางป่ากลางเขารถก็ติดพี่น้องเอ้ย ตามมาติดกันอย่างงี้คักแน่เทอยู่กลางป่ากลางเขาพุ่นบรรยากาศดีดี
รถมุกดาหารระยอง
พุ่นรถก็ยังมาติดนำก้นอยู่ จั่งใดเด้อติดอิหยังล่ะ หือ ขึ้นเขาบ่ เอ้ย ภูเขาพี่น้องเอ้ย ฝนก็ย้อยบรรยากาศดีดี เออเว้ย รถมาติดอยู่กลางเขาพี่
มานอนบ่
เขาเฮ็ดถนนบ่หรือจั่งใดน้องพิมพ์ฮึเขาเฮ็ด เขาเฮ็ดถนนหรือเขาเฮ็ดหยังรถมันคือติดอ่ะ
ไม่รู้
ไม่รู้ โอ้ย จั่งใดเออหม้องนี้น่ารัก น่ารักน่ารักดี
เออ
อะหยังเนี่ย ลาบเพชรบูรณ์ว่าซั้นเออ มันต้องเอาคือคันนี้ล่ะ ไปโลดแซงปืดปาดปืดปาด <laughs>
บ่บ่เขาเจ้าติด
เอาละคันนั้นไปได้จั่งใดเพิ่นคือไปสุดเด้อล่ะเราคือบ่ไปนำเพิ่น
ออกด่าน
ฮะ ด่านอะไรอ่ะ
อืม
หม้องนี้ที่พักมั้งนี่
ที่มันติดน่าจะติดนะใหญ่ๆนะ
ปั๊มน้ำมันมั้ง
ของที่พัก
ที่พักจอดรถ ต้องออกขวาไปแล้วลูกพี่เขาว่าซั้นขี่มันรถถนนสองเลนก็ขี่มัน โอ้ถนน
บ่บ่ เบิ่งเขาแล่นไปแล้วเขาเขาใช้แล่นไปแล้วเขายังถึง
มันติดมันติด มันติดบ่ มันขึ้น มันขึ้นอยู่ มันขึ้นใน G P S อยู่ว่ามันติด มันขึ้นสีแดงเลยล่ะ มันขึ้นเขาบ่หรือว่าจั่งใด บรรยากาศดีหลายพี่น้องเอ้ย อยู่บ่อยู่ก็มาโผล่อยู่สระแก้วได้พู้นเดะ คุมื้อนี้มีขาไปทางใดก็ไปได้ อยากไปไสก็ไปได้ อยากไปไสก็ได้ แค่มีรถคันเดียวอยากไปไสก็ได้ มีรถอย่างเดียวก็ไปบ่ได้เดะพี่น้อง มีสิ่งเดียวคือมีเงิน มีเงินแล้วไปไสก็ได้ อีหลี
แต่กี้
มีแต่รถก็ไปบ่ได้เดะถ้าบ่มีเงินเติมน้ำมันน่ะ
ซื้อน้ำมัน
เออ
ซื้อรถแต่กี้มัน
โอ้ ธรรมชาติหลายหน่อไม้บ่ออกบ่น้อ
ราคาน้ำมัน ลิตรละสิบเก้าบาท
โอ้ บรรยากาศดีหลาย
นี่ลิตรสามลิตร
เอ้า รถทัวร์ระยองอิหยังเพิ่นมานำก้นแม่นเขาอิหยัง มันเป็นเขาอิหยังนี่
แต่ก็ยัง
ถนนมันเป็นถนนสองเลน สิไปอุบลพี่น้องเอ้ย สิไปเล่นอุบล ไปหาหน่อไม้มากินน่ะนะ
ตึ๊ดตึ๊ด
ข้อยสิฮอดบ้านฮอดช่องข้อยจักโมงจักยามละบาดนี้เนาะ โอ้ ฤดูกาลนี้เป็นฤดูกาลที่เขียวชโอ้ยข้างๆมีตั้งแต่กอไผ่เบิดตัวนี้ป้า
เออ
ห่วยลงหาหน่อไม้ท่ามันซะซ้ำรถติดบ่นี่ป่าไผ่เบิดเลยนี่ นี่ข้างๆโอ้ อีสานบ้านข้อยไปไสก็บ่อดตายหาอยู่หากินเป็นเป็นพี่น้องเอ้ย <laughs> บ่เคยปล่อยให้เจ้าของอดตายดอก อิหยังกินได้กินมันเบิดนั่นล่ะบ่เลือกกินนำเออใช่ล่ะใช่ล่ะใช่ล่ะติดอิหยังล่ะติดอิหยังติดอิหยังติดอิหยังหยังติดอิหยังรถดีดีดีไปพี่น้องพ้อกันอุบลเรา